สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะเรื่องการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะเดี๋ยวเราจะไปทบทวนเนื้อหากันนะคะก่อนที่เราจะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนเราไปดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะนี่คือตัวชี้วัดนะคะที่เด็กๆจะได้รับนะคะจากหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะคะอ่ะต่อไปเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันบ้างนะคะผังสาระการเรียนรู้การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะก็จะมีการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็หลักฐานที่ใช้ศึกษาเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นการศึกษาเหตุการณ์ในอดีตนะคะสามารถศึกษาได้โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ซึ่งกระบวนการที่นักประวัติศาสตร์เนี่ยใช้ในการศึกษาค้นคว้าหรือเรียบเรียงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์จากหลักฐานต่างๆเนี่ยก็เพื่อให้สามารถนะคะเข้าใจเรื่องราวในอดีตเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะคะต่อไปค่ะเด็กๆคะ เราไปดู สไลด์ต่อไปกันเลยนะคะสไลด์ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะมีอยู่ห้าขั้นตอนดังนี้นะคะห้าขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะห้าขั้นตอนนี้นะคะขั้นที่หนึ่งก็คือเราจะต้องกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษาก่อนขั้นที่สองก็คือรวบรวมข้อมูลและหลักฐานนะคะข้อที่สามก็คือทำการตรวจสอบข้อมูลและก็หลักฐานขั้นที่สี่ก็คือสรุปความรู้ที่เราได้มาทั้งหมดทั้งมวลนะคะจากการ กำหนดหัวข้อรวบรวมตรวจสอบนะคะต่อไปขั้นสุดท้ายและท้ายที่สุดก็คือขั้นที่ห้านะคะการนำเสนอข้อมูลนะคะถือว่าสำคัญมากนะคะต่อไปค่ะเราไปดู ขั้นที่หนึ่งกันนะคะขั้นที่หนึ่งการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษาเนี่ยก่อนอื่นเลยเราจะต้องตั้งคำถามหรือหัวข้อเรื่องที่สนใจต้องการศึกษาค้นคว้าเพื่อหาคำตอบก่อนเช่นความเป็นมาของจังหวัดเชียงใหม่เครื่องแต่งกายของคนในสมัยรัตนโกสินทร์วัดสำคัญในจังหวัด พระนครศรีอยุธยาความเป็นมาของธงชาติไทยนี่คือเราจะ กำหนดคำถามก่อนนะคะก่อนอื่นเราต้องหาเรื่องที่เราอยากจะรู้นะคะหรือเรื่องที่เราสนใจอยากจะศึกษานะคะแล้วก็มาตั้งข้อคำถามนะคะต่อไปขั้นที่สองค่ะเด็กๆค่ะขั้นที่สองก็คือหลังจากที่เรากำหนดหัวข้อเรื่องแล้วนะคะเราก็ทำการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานนะคะก็คือเมื่อกำหนดคำถามหรือหัวข้อที่ศึกษาแล้วขั้นต่อไปก็คือการรวบรวมข้อมูลอย่างที่บอกนะคะเราก็จะศึกษาจากหลักฐานประเภทต่างๆนะคะทั้งจากหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรองนะคะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือได้นะคะส่วนหลักฐานชั้นรองเนี่ยความน่าเชื่อถือค่อนข้างที่จะ มีน้อยกว่าหลักฐานชั้นต้นนะคะอย่างเช่นเป็นคำบอกปากต่อปากนะคะของชาวบ้านในละแวกแถวที่แบบว่ามีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเป็นต้นอ่ะต่อไปค่ะ เราไปดูขั้นที่สามกันบ้างนะคะ ขั้นที่สามก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลและก็หลักฐานนะคะ ก็คือการประเมินความน่าเชื่อถือและความถูกต้องของข้อมูลและหลักฐานที่เราได้ทำการรวบรวมนะคะ ว่ามันมีความเชื่อถือมากน้อยหรือไม่ เช่น หนังสือที่นำมาใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นหลักฐานประเภทใด หลักฐานที่ได้มาเนี่ยนั้นมันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง หรือขัดแย้งกันเองหรือไม่ ใครเป็นผู้เขียน แล้วก็มีความรู้ในเรื่องนั้นหรือไม่ ผู้เขียนเนี่ยมีความเป็นกลางหรือนำความคิดของตัวเองอะมาเขียนมีแหล่งอ้างอิงข้อมูลหรือไม่นี่คือการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็หลักฐานนะคะ ต่อไปขั้นที่สี่ก็คือการสรุปข้อมูลนะคะ ก็คือการนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบแล้วมาทำการศึกษาเนื้อหาและสรุปข้อมูลที่เรารวบรวมได้ เช่น เนื้อหานั้นมีเรื่องราวความเป็นมาหรือเหตุการณ์อย่างไรนะคะ มีบุคคลใดบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น แล้วก็มีปัจจัยใดที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว สุดท้ายและท้ายสุดก็เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก่อให้เกิดผลอย่างไรนะคะ จากนั้นนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาสรุปเป็นเรื่องราวโดยการเขียนลำดับนะคะไล่เรียงเหตุการณ์ตามช่วงเวลาก่อนหลังนะคะ หรือตามประเด็นหัวข้อเรื่องที่เราได้ตั้งคำถามไปนะคะอ่ะต่อไปขั้นที่ห้านะคะ ขั้นที่ห้าก็จะเป็นขั้นที่นำเสนอข้อมูลนะคะ ก็คือการนำเรื่องราวที่ได้มาเนี่ยเรียบเรียงเพื่อนำเสนอในรูปแบบต่างๆ เช่นอาจจะเขียนเป็นเรียงความ การเล่าเรื่อง การจัดนิทรรศการเป็นต้นนะคะ โดยการนำเสนอความคิดเห็นอย่างเป็นเหตุและเป็นผลนะคะ แล้วก็จะมีหลักฐานเนี่ย อ้างอิงด้วยนะคะ เพื่อให้ การนำเสนอของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็การนำเสนอเนี่ยจะต้องวางใจเป็นกลางนะคะ ไม่ใส่ความคิดของตนเองลงไปนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันบ้างนะคะเด็กๆคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ ได้แก่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อันนี้เด็กก็น่าจะ อพอมีความรู้อยู่บ้างแล้วนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยก็จะได้แก่พวกรายงานนะคะของกองบัญชาการทหารสูงสุดนะคะ เกี่ยวกับญี่ปุ่นที่เก็บไว้ในกองจดหมายเช่นเรื่องการสร้างทางรถไฟเชื่อมประเทศไทยแล้วก็พม่านะคะ หรือจะเป็นบันทึกนะคะของนากามูระอาเคโตะนะคะ ก็คือผู้บัญชาการกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ เป็นฉบับแปลเป็นภาษาไทยนี่คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อ่ะแล้วก็จะมีหนังสือนะคะ อย่างเช่นหนังสือประวัติศาสตร์บอกเล่านะคะของสภาพจังหวัดกาญจนบุรีในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็ผู้เขียนก็คือนายบุญรอดชลาลักษณ์นะคะ หรือจะเป็นแผนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่แสดงตำแหน่งที่ตั้งนะคะของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรกันบ้างนะคะเด็กๆค่ะ ก็ได้แก่พวกสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ภาพถ่ายต่างๆนะคะ เกี่ยวกับสะพานแม่น้ำแคว แล้วก็ภาพยนตร์นะคะที่ถ่ายทำเกี่ยวกับสะพานแม่น้ำแควนะคะ นี้นะคะก็จะมีการตรวจสอบหลักฐานนะคะโดยใช้สะพานแม่น้ำแควเนี่ยเป็นตัวอย่างของหลักฐานนั่นเองนะคะจากนั้นเราก็ทำการศึกษาหลักฐานเลยค่ะหลักฐานอะไรก็คือสะพานแม่น้ำแควใครเป็นผู้สร้างกองกำลังทหารญี่ปุ่นที่ไหนก็คือสร้างที่ตำบลท่ามะขามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อใดก็พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าอย่างไรก็คือโดยเฉลยศึกชาวตะวันตกและ เอเชียเพราะเหตุใดเพราะต้องการนำกำลังพลและสิ่งของต่างๆจากประเทศไทยไปยังประเทศเมียนมาในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะต่อไปค่ะถ้า เนี่ยที่รวบรวมได้นะคะเด็กๆก็สามารถทำการตรวจสอบนะคะเช่นผู้เขียนมีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสะพานแม่น้ำแควมากน้อยเพียงใดนะคะข้อมูลที่เขียนมีความน่าเชื่อถือเพียงใดนะคะเด็กๆก็ทำการสรุปความรู้เลยค่ะเมื่อได้ข้อมูลจากหลักฐานต่างๆมาแล้วนะคะก็ให้ศึกษาข้อมูลดังกล่าวแล้วก็สรุปเป็นความรู้ดังนี้นะคะอย่างเช่นเหตุการณ์การสร้างสะพานแม่น้ำแควนะคะบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ชาวไทยชาวญี่ปุ่นและก็เชลยศึกของชาติต่างๆปัจจัยที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์นะคะก็มีสองปัจจัยด้วยกันก็คือหนึ่งการสู้รบระหว่างญี่ปุ่นกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สองนะคะสองก็คือญี่ปุ่นต้องการเดินทัพจากประเทศไทยไปประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านั่นเองส่วนผลที่เกิดขึ้น นะคะหนึ่งรถไฟสามารถแล่นข้ามแม่น้ำแควไปได้นะคะสองเชลยศึกได้รับความลำบากนะคะ ต่อไปเมื่อเราจัดลำดับข้อมูลแล้วนะคะเราก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวนะคะก็เช่นการเขียนเรียงความจัดนิทรรศการโดยให้มีสาระตอนหนึ่งเป็นการตอบหัวข้อที่กำหนดไว้นะคะหัวข้อที่เรากำหนดเนี่ยอาจจะเป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำแควสร้างขึ้นเมื่อใดเพราะเหตุใดนะคะจากการศึกษาประวัติศาสตร์ของสะพานแม่น้ำแควเนี่ยทำให้เราทราบว่าสะพานแม่น้ำแควเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะโดยกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้เกณฑ์เชลยศึกมาสร้างสะพานแม่น้ำแควเพื่อเข้าไปยังประเทศเมียนมานะคะหรือประเทศพม่านั่นเองนะคะนี่คือรูปภาพนะคะสะพานแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีนะคะสวยไหมคะเด็กๆคะสวยงามมากนะคะเด็กๆเคยไปเที่ยวที่สะพานแม่น้ำแควมายังคะอ่าถ้าไปแล้วนะคะไปอีกได้นะคะสำหรับครูฝนยังไม่เคยไปนะคะเดี๋ยวจะหา โอกาสนะคะหาเวลาไปนะคะแต่ตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้นะคะต้องอยู่บ้านไว้ก่อนนะคะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะต่อไปหลักฐานที่ใช้ศึกษาเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์นะคะจะสอดคล้องกับใบงานนี้ค่ะเด็กๆค่ะใบงานเรื่องวิถีเอาใหม่นะคะใบงานเรื่องวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยนะคะก็คำชี้แจงก็จะให้นักเรียนเนี่ยเลือกสืบค้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติไทยมาคนละหนึ่งยุคสมัยพร้อมกับบันทึกข้อมูลนะคะลงในแบบบันทึกที่ครูกำหนดให้นะคะก็มีทั้งหมดกี่ยุคคะ ประวัติศาสตร์ไทยก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้ายุคได้แก่ยุคสมัยก่อนสุโขทัยสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์อันนี้ครูฝนยกตัวอย่างนะคะสมัยรัตนโกสินทร์มาให้เด็กๆเนาะอ่ะ ซึ่งในใบงานเนี่ยก็จะถามทั้งหมดห้าข้อนะคะข้อที่หนึ่งจะถามว่ายุคสมัยที่นักเรียนเลือกสืบค้นเนี่ยคือยุคสมัยใดอ่าสมมุติว่าครูฝนเลือกสมัยรัตนโกสินทร์ครูฝนก็จะเขียนไปเลยก็คือ ยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะคะหัวข้อที่นักเรียนสนใจศึกษาครูฝนอยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรในสมัยรัตนโกสินทร์ครูฝนก็จะเขียนมาหนึ่งคำถามนะคะต่อไปหลักฐานที่ใช้ในการสืบค้นในสมัยรัตนโกสินทร์มีอะไรบ้างครูฝนก็จะเขียนลงไปนะคะต่อไปการตรวจสอบข้อมูลครูฝนก็จะดูซิว่าการตรวจสอบข้อมูลแล้วมันสอดคล้องกับหลักฐานที่มันอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์หรือไม่มีความเป็นมาอย่างไรมันมาได้อย่างไรเพราะเหตุใดอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปวิธีการนำเสนอข้อมูลครูฝนก็จะทำการสรุปค่ะว่าอ๋อสมัยรัตนโกสินทร์นะเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมอะไรอย่างนี้นะคะเนื่องจากเราได้พบหลักฐานว่า ก่อนสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยมันเป็นสมัยนะคะกรุงธนบุรีมันเกิดอะไรจึง รวบรวมมาเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะ อ่าโอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูกันนะคะหลักฐานในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยครูฝนเอาสมัยรัตนโกสินทร์ใช่ไหมคะก็คือสิ่งให้ความจริงข้อเท็จจริงหรือรายละเอียดที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างที่บอกนะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่หนึ่งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะหลักฐานประเภทนี้นะคะเป็นหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์มากที่สุดเด็กๆจำไว้เลยนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเช่นจารึกนะคะจารึกก็คือหลักฐานที่เขียนขึ้นนะคะเพื่อบันทึกเหตุการณ์หรือเรื่องราวในสังคมนะคะโดยผู้จารึกเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการบันทึกเพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่สำคัญลงในวัสดุที่มีความคงทนและถาวรนะคะนี่คือตัวอย่างรูปภาพจารึกนะคะของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะคะหรือวัดโพนั่นเองนะคะต่อไปค่ะเราไปดูพงศาวดารกันบ้างพงศาวดารนี่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นกันนะคะพงศาวดารก็คือการบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์และพระราชกรณียกิจนะคะของพระมหากษัตริย์รวมทั้งความเป็นไปของอาณาจักรนะคะซึ่งในเนื้อหาพงศาวดารเนี่ยส่วนใหญ่จึงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับชนชั้นปกครองนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะพระราชพงศาวดารนะคะในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะก็จะบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองในสมัยรัตนโกสินทร์ต่อไปค่ะตำนาน ตำนานก็คือเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาภายหลังจึงได้มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเรื่องในตำนานเนี่ยอาจถูกเพิ่มเติมหรือดัดแปลงไปจากเดิมก็ได้นะคะก็เหมือนนิทานปรัมปรานั่นเองนะคะอ่ะต่อไปจ้าเราไปดูบันทึกในลักษณะต่างๆกันก็จะมีเอกสารราชการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะคะต่อไปเราไปดูหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรกันบ้างนะคะหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็อย่างเช่นหลักฐานประเภทสถานที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นโบราณวัตถุเครื่องมือเครื่องใช้อนุสาวรีย์ต่างๆภาพวาดภาพถ่ายภาพยนตร์เพลงพื้นบ้านการแสดงโขนรวมไปถึงคำบอกเล่านะคะ อ่ะนี่คือรูปภาพนะคะพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะหรือเราเรียกสั้นๆง่ายๆว่าวัดพระแก้วนะคะต่อไปรูปภาพที่สองค่ะก็คือพระนครคีรีหรือเขาวังนะคะอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะสองสถานที่นี้เด็กเคยไปแล้วหรือยังคะอ่ะครูฝนล่ะคะยังไม่เคยไปนะคะถ้ามีโอกาสอย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวหาเวลาไปนะคะถ้าเด็กๆไปแล้วอย่าลืมเซลฟี่มาให้ครูฝนดูด้วยนะคะว่าสวยมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูภาพที่สามกันภาพที่สามนะคะก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะคะต่อไปค่ะภาพที่สี่ก็คือภาพการแสดงโขนนะคะอ่ะต่อไปค่ะเราไปดูแหล่งข้อมูลประวัติศาสตร์กันบ้างนะคะแหล่งข้อมูลประวัติศาสตร์ก็คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งที่เป็นหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรแล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเนาะแหล่งข้อมูลสำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์เช่น อ่ะห้องสมุดนะคะห้องสมุดประชาชนนะคะ มีอะไรอีกมีหอสมุดแห่งชาตินะคะ แล้วก็มีศาสนสถานศาสนสถานก็อย่างเช่นวัดมัสยิดโบสถ์อ่ะเด็กๆทราบหรือไม่ว่าวัดเป็นของศาสนาอะไรคะอ่ะเด็กๆน่าจะรู้เนาะวัดคือ ศาสนสถานของศาสนาพุทธนะคะส่วนมัสยิดเป็นของศาสนาอะไรคะ อ่าศาสนาอิสลามและโบสถ์ล่ะจ๊ะโบสถ์เป็นของศาสนาคริสต์นะคะซึ่งศาสนสถานเนี่ยก็เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยเช่นกันนะคะในการศึกษาเรื่องราวในสมัยต่างๆนะคะรวมทั้งในสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยนะคะเนื่องจากศาสนสถานเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของกลุ่ม คนในชุมชนนะคะที่มีการสะสมศิลปวิทยาการทั้งทางด้าน สถาปัตยกรรมจิตรกรรมประติมากรรมวรรณกรรมรวมไปถึงพิธีกรรมด้วยนะคะเด็กๆค่ะอ่ะต่อไปจาก นี่คือรูปภาพตัวอย่างนะคะศาสนสถานนะคะก็คือวัดนั่นเองนะคะต่อไปจะเราไปดูพิพิธภัณฑ์กันบ้างนะคะพิพิธภัณฑ์ก็เป็นแหล่งข้อมูลที่รวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับการดำรงชีวิตวัฒนธรรมประเพณีและผลงานทางศิลปะนะคะซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะ ตำแหน่งที่ตั้งของจังหวัดตนเองนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะพิพิธภัณฑ์นะคะ อ่ะโอเคต่อไปเราไปดูโบราณวัตถุและก็โบราณสถานกันบ้างนะคะโบราณวัตถุและก็โบราณสถานเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญสำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์ชาติหรือก็ว่าได้นะคะอย่างเช่นหลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนายกนะคะ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะคะก็ถือว่าเป็นโบราณวัตถุและโบราณสถานที่สำคัญอันนี้ครูยกตัวอย่างให้นะคะโอเคค่ะต่อไปจ้าเราไปดูข้อมูลที่ได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์บ้างนะคะนักเรียนเคยเรียนมาแล้วเนาะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยให้ก็ให้ข้อมูลแก่ผู้สืบค้นนะคะในด้านใดบ้างทั้งในด้านความจริงหรือในด้านของข้อเท็จจริงนะคะก่อนอื่นเลยไปทำความเข้าใจนะคะในความหมายของคำว่าความจริงกันนะคะความจริงหมายถึงข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบและได้ รับการยอมรับแล้วว่าเป็นจริงแล้วก็สามารถเชื่อถือได้นะคะส่วนข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือ ข้อมูลที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบและ อาจจะมีทั้งความคิดเห็นและข้อสันนิษฐานนะคะความ เท็จหรือความจริงปะปนรวมกันอยู่นะคะ อ่ะต่อไปค่ะเราไปดูการนำเสนอข้อมูลที่ได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันบ้างนะคะการนำเสนอข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะว่าในเรื่องของการศึกษาเรื่องราวที่นักเรียนสนใจนะคะการนำเสนอข้อมูลเนี่ยอาจทำได้หลายอย่างเลยอย่างเช่นการเล่าเรื่องนะคะหรือจะเป็นการเขียนรายงานนะคะหรือจะจัดนิทรรศการนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็อย่าลืมนะคะเด็กๆอย่าลืมกลับไปทำใบงานมานะคะใบงานมาถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เข้าใจในเนื้อหานะคะเดี๋ยวชั่วโมงเรียนที่เราเจอกันนะคะเดี๋ยวครูฝนนะคะจะมาเจาะลึกลงรายละเอียดเนื้อหาให้กับเด็กๆอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะนอกจากครูฝนจะฝากใบงานแล้วนะคะก็ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนมาด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย